ใครบอกว่าเงินไม่สำคัญนะครับเขาว่า เงินไม่สำคัญไม่ต้องไปกระตือรือร้นตายไปก็เอาไปไม่ได้ ลองคิดดูครับ ลูกขอตังไปโรงเรียนไม่มีโรงเรียนไม่มีเงินได้ไหม ได้ไหมครับไม่ได้ เขาไปเที่ยว ไม่มีเงินไปได้ไหม ขึ้นรถไป ไม่มีรถไม่มีเงินเขาจะให้ขึ้นฟรีไหมครับ นะครับ ค่าน้ำค่าไฟมา เฮ้ยไม่เป็นไรคนเงินไม่สำคัญไม่เป็นไรคนไม่ฉันไม่เก็บไม่ได้ไหมครับ ไม่ได้ ผมคนเราอ่ะเงินมันก็เหมือน อากาศนะครับถ้าขาดอากาศเราก็ตายมันลมหายใจผมพูดตรงๆเลยครับ คนเราถ้าคิดว่าโอ้ยเอามาทำไมเยอะแยะตายไปเอาไปไม่ได้โอ้โห มีพอเพียงมันจริงๆอ่ะมัน มันสามารถ ชี้นกเป็นนกชี้หนูเป็นหนูได้จริงๆเงินไม่สำคัญครับลองลองลองดูลองไม่มีดูครับแต่คนคนต้องลองมีดูที่คุณมีอะไรทุกสิ่งทุกอย่างคุณปรารถนา นะคุณอยากกินอะไรได้คุณอยากไปไหนตรงไหนได้นะครับลองไม่มีเงินดูดิครับ อยู่ได้ไหมครับไม่มีทางเพราะฉะนั้น พูดกันว่าโอ้ย รวยแล้วก็ตายไปเอาไปไม่ได้แต่ทำก็เลยมีความไม่มีความกระตือรือร้นเขาเรียกว่า มนุษย์เรานะครับ สมบัติทางโลก เขาเรียกว่า สมบัติทางโลกทางโลกนี่เราต้องเอ่อมันเกิดมาเป็นมนุษย์ครั้งหนึ่งไม่ใช่ของง่ายๆนะครับเราต้องมีสมบัติทางโลกและทางธรรมนะครับ เราเอาความ กระตือรือร้น เพื่อแสวงหาปัจจัยสี่นะครับเพื่อให้สะดวกสบายในในอุดมสมบูรณ์มั่งคั่งเหลือเฟือตรงนี้เงินตรงนี้คือ อยู่ที่การที่เรา ให้มาไม่ใช่ว่าโอ้ยต้องรวยล้นฟ้าเหรอต้องรวยร้อยล้านก่อนเหรอไม่ใช่ครับ เรา เรา เราขยันผิดที่ทำดีถือว่าชีวิตเราก็ต้องยากจนนะครับเราต้องรู้ว่าเราเกิดมาเพื่ออะไร เราจะเรารู้ว่าวันเกิดแต่เราเกิดมาเพื่ออะไรนะครับเราต้องมีพวกทรัพย์ใช่ไหมครับ จะไปไหนมาไหนมันก็ต้องใช้เงินครับเงินก็คือปัจจัยสี่มันก็สำคัญบางคนก็ไม่มีความกระตือรือร้นนะกูก็ทำทุกสิ่งทุกอย่างแล้วไม่มีก็ช่างหัวมันเลยไม่มีก็ช่างตายเขาไปไม่ได้มันยิงไม่อยากทำอะไรเลยครับ ออกมาครับ ออกมาสร้างตัวตนนะครับออกมาทำธุรกิจไม่ว่าโอ้ยฉันแก่แล้วแหละอย่างนู้นอย่างนี้ไม่ใช่คนก็ต้องเหมือนคุณจะแสวงบางคนก็โอ้ยยังหาเงินอยู่หรือยังทำอยู่หรือนะครับ คนเรานะครับค่าค่าของคนมันก็อยู่ที่ผลของงานยิ่งแก่ยิ่งแก่ประสบการณ์แก่ไอเดียแก่ความคิดอย่าคิดอย่างนั้นนะครับขอให้มีไว้ก่อนครับเออแต่ต้องถ้าขยันในยุคนี้นะครับรับรองเนี่ยครับใช้โซเชียลมีเดียได้เป็นสื่อนะครับเป็นเครื่องทุ่นแรงนะครับอย่าลืมกดนะครับ